แก้ปัญหาผมฟูง่ายๆ ภายใน1วิสำหรับคนไม่มีเวลาดูแลผม สาวเพิ่งจะคลอดลูกได้2เดือนนะคะ ไม่มีเวลาเซ็ตผมเลยค่ะตื่นเช้ามาผมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสาก็จะใช้วิธีที่มันเร็วที่สุดที่ทำให้สาเนี่ยไปดูแลลูกให้นมลูกนะคะ จะปล่อยแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะลูกดึงผมตาย สาก็จะมัดผมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นสาก็จะหายางมัดผมแบบนี้นะคะ ที่มันจะไม่กินผมเนาะแล้วก็รวบ ไปตามธรรมดาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผมข้างหน้าเนี่ยมันก็ยังฟูอยู่ใช่ไหมสาวก็จะใช้กระบอกฉีดน้ำนะคะ กับครีมจับลอนนะคะ ฉีดน้ำไปที่ผมเลย ให้มันเปียกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยจะเข้าไปในเส้นผมได้ดีในขณะที่ผมเปียกจริงๆอ่ะแค่เนี้ยมันก็ได้แล้วแหละ อันนี้จะเป็นอะไรที่แบบเร็วรวดเร็วมากๆเพราะผมแห้งชี้ฟูเนี่ยชอบน้ำชอบมอยเจอไรเซอร์นะคะ แค่นี้ก็อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะไม่อยู่ทั้งวันไง เพราะฉะนั้นสาก็จะใช้ตัวครีมจับลอนนะคะ ใส่เข้าไปแค่นิดเดียวแบบนี้นะ แล้วก็ผสมน้ำนะคะ ให้มันเข้าไปในผมง่ายขึ้นแล้วเราก็ละเลงละเลงเนาะ เสร็จแล้วเราก็ลูบลงไปเลยนะคะ มันจะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ เนี่ยแบบนี้มันอยู่ได้ทั้งวันเลย ส่วนที่เหลือเราก็มาใส่ตรงข้างหลังแบบนี้นะคะ ก็ฉีดน้ำไปหน่อย เพราะว่าลูกจะตื่นแล้วนะคะ จะมามัวนั่งทำเหมือนตอนที่ไม่มีลูกอ่อนก็ไม่ได้นะ แม้เนี่ยที่มันเหลืออยู่ที่มือเราก็ลูบไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ม้วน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 แบบนี้ นี่ แค่นี้เห็นไหม หรือว่าถ้าจะให้กริปเลยนะ ก็เนี่ยใช้หวีแบบนี้นะคะ เนี่ยกริปเลยแหละแบบเนี้ย แบบนี้อยู่ได้ทั้งวันค่ะ อยู่ได้ทั้งวันเลย นี่นะคะ เห็นไหมโอ้ เรียบกริบเลย อันนี้คือเป็นวิธีที่แบบว่ารวดเร็วที่สุดสำหรับแม่ลูกอ่อนแบบสาวนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะ ครีมจับลอนค่ะ ถ้าอยากให้ผมหยิกเป็นลอนสวยใช้ครีมจับลอนรับรองเป็นลอนสวยอยู่นานแน่นอน หรืออยากให้ผมไม่ชี้ฟูนะคะ ก็ใช้ครีมจับลอนตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ใครอยากได้สินค้าทักสาวมาได้เลยนะคะ Let's Be Curly ครีมจับลอนแบรนด์คนไทยเกรดพรีเมียมค่ะ